คอลากครับ มันมีหลายราคา เพราะมันมีหลายแบบ เลยเอาแบบมีสปริงนะ เลยเอาแบบมีสปริง ถามมึงในร้านว่าอยู่ ส่งจากชัยภูมิ คือจั่งว่าซั่น ร้านเจ้าอยู่หม่องใด แต่เราค่อยสิ มันใช้ดี สิมีคนไปอุดหนุนเจ้าอีกอยู่ เหล็กมันหนา
อ้วน กล้องอยู่ไหน
โอ้ มันเป็นแนวนี้
นี่หยัง หัวลาก
ข้อหัวลาก ข้อหัวลาก มาแล้ว มาแล้ว
หนาตัวน่ะ
หนาบ่ เออ แต่ว่ามันหม่องนี้มันเป็นแนวนี้ เขาแต้มแนวนี้ เออ มาทันพอดี ข้อยแฮงว่าเอาละเนาะ สิมาวันเสาร์ละเนาะว่า
ปรับได้
<laughs> ปรับได้เลย
ไปหาหมออยู่ไสมาเนี่ย
พวกน่ะ
โอ้ หมอทาวิน ทามิน ผู้เกี่ยว
โอ้
โรงพยาบาลเอกชนเด้
หมอคลินิก
มีสปริงพร้อมเลย
เออ
อย่างเนี้ยล่ะ
สปริงกันกระแทก
ครับ
บ่ให้ บ่ให้หัก
ทับเส้น บอกแล้วอะ
มันสิเข้ากันพอดีบ่ เขาเชื่อมไว้
คิดว่านะ
มาแล้วนะ
อันนี้
ครับ นี่โลดอกมันซื้อนะ อันนี้กูซื้อ
นี่เด้ เฮาก็เจาะฮูตัวนั้น เจาะคานนั่น หันมาเลย
เป็นกระดูกทับเส้นแล้วติ
ว่าแล้ว กระดูกทับเส้น
เออ ทับเส้น เป็นนั่นน่ะ
จะบีบเนาะ
บีบ
อ้าว มีสปริง เดี๋ยวเด้อ
ปวดใจเนาะ กระดูกทับเส้น
ว่าอยู่ว่าเราเฮ็ดกระดูกทับเส้น เพราะว่าเราเฮ็ดงานแบก
อ้าว โอเค ผ่านครับ